สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตคิดบวก พื้นที่เล็กๆ ที่ดูแลกายใจสำหรับผู้สูงวัยและคนที่คุณรัก คุณเคยเป็นไหม ในยามดึกที่เงียบสงัด จู่ๆก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วจะเป็นยังไง หรือ กลัวจังเลยกับการที่ต้องจากโลกนี้ไป ความรู้สึกนี้มันหนาวเหน็บลึกเข้าไปในขั้วหัวใจ จนพานให้นอนไม่หลับทำให้ความสุขในปัจจุบันลดน้อยลงไป อยากบอกให้คุณอุ่นใจตรงนี้เลยนะคะว่า คุณไม่ได้แปลก และคุณไม่ได้กำลังรู้สึกแบบนี้คนเดียว ความกลัวการพลัดพราก หรือความหวาดหวั่นต่อวาระสุดท้าย เป็นสัญชาตญาณลึกๆของมนุษย์เรา เปรียบเหมือนเงาที่ทอดยาวตามตัวเมื่อแดดร่มลมตก ยิ่งเราอายุมากขึ้น เงานี้ก็ดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น จนบางครั้งมันบดบังความสดใสของเช้าวันใหม่ซะหมด แต่เชื่อไหมว่า ถ้าเรากล้าที่จะหันกลับไปมองเงานั้นดีๆ ด้วยดวงตาแห่งปัญญา เราอาจพบความงดงามและความสงบเย็นที่ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่คนไทยไม่ค่อยกล้าคุยกัน ให้กลายเป็นเรื่องที่เบาใจและเข้าใจมากที่สุด อยากให้ลองเปิดใจฟังไปทีละข้อ เพราะเรื่องราวในวันนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกความหนักอึ้งในใจคุณมาตลอดชีวิต พิมพ์คำว่า พร้อมฟัง หรือส่งหัวใจดวงน้อยๆ มาในคอมเมนต์ เพื่อส่งสัญญาณว่าเราจะจับมือข้ามผ่านความกลัวนี้ไปด้วยกัน เรามาเริ่มค่อยๆ แกะปมเชือกแห่งความกลัวนี้ไปด้วยกันนะคะ บ่อยครั้งที่ความกลัวตายมันดูยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว จนเราไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อมันออกมา ก็เพราะว่าเราปล่อยให้มันเป็นเพียงก้อนเมฆสีดำทะมึน ที่ลอยอึมครึมอยู่ในใจ โดยที่เราไม่รู้แน่ชัดว่า ข้างในก้อนเมฆนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในทางจิตใจแล้ว สิ่งที่มนุษย์เรากลัวที่สุดคือความไม่รู้ค่ะ ดังนั้นวิธีแรกที่จะทำให้ความกลัวนี้ตัวเล็กลง คือการที่เราต้องกล้าหันไปมองหน้ามันตรงๆ แล้วแยกแยะให้ออกว่า ลึกๆแล้วเรากลัวอะไรกันแน่ ลองถามใจตัวเองดูเงียบๆนะคะ ว่าความกังวลที่เกาะกินใจเราอยู่คือข้อไหน บางท่านอาจจะกลัวความเจ็บปวดทรมาน กลัวว่าช่วงสุดท้ายของร่างกายจะต้องทนทุกข์ หากเป็นข้อนี้อยากให้วางใจลงเปราะหนึ่งว่า วิทยาการทางการแพทย์และการดูแลแบบประคับประคองในปัจจุบันก้าวหน้าไปมาก หมอเขามีวิธีช่วยให้เราสบายตัวที่สุด ไม่ต้องเจ็บปวดอย่างที่เราจินตนาการไว้ ความกลัวมักจะปรุงแต่งภาพให้น่ากลัวเกินความจริงเสมอ หรือบางท่านอาจจะกลัวการพลัดพราก กลัวความเหงาที่จะต้องเดินทางไกลคนเดียว หรือกลัวว่าคนที่อยู่ข้างหลังจะลำบาก นี่คือความกลัวที่เกิดจากความรักและความผูกพัน ซึ่งเป็นเรื่องที่งดงาม แต่เมื่อไหร่ที่มันตึงเกินไป มันจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามใจเราไว้ การยอมรับว่าเราห่วงใคร หรือห่วงเรื่องอะไร คือจุดเริ่มต้นของการจัดการความห่วงนั้นให้เบาบางลง และอีกส่วนหนึ่งอาจจะกลัวความสูญหาย กลัวตัวตนของเราจะหายไปตลอดกาล กลัวความมืดมิดที่เราไม่รู้จัก เปรียบเหมือนเด็กน้อยที่กลัวการปิดไฟนอน แต่เมื่อเราเข้าใจว่าการปิดไฟคือการพักผ่อน ความกลัวนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นความสงบ เมื่อเราแยกแยะได้แล้วว่า อ๋อ ฉันไม่ได้กลัวตายหรอก แต่ฉันกลัวเจ็บ หรือฉันกลัวหลานเรียนไม่จบ พอเรารู้สาเหตุที่แท้จริง เราก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุด ไม่ต้องแบกความกลัวก้อนใหญ่ๆไว้อีกต่อไป การรู้เท่าทันความรู้สึกตัวเองแบบนี้ คือก้าวแรกแห่งอิสรภาพทางใจ ลองเขียนสิ่งที่ค้างคาใจออกมาใส่กระดาษดูสิคะ แล้วคุณจะเห็นว่า ผีแห่งความกลัวที่เคยหลอกหลอน พอโดนแสงสว่างแห่งสติส่องเข้าไป มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย เมื่อเราทำความรู้จักกับความกลัวในใจแล้ว ลองหันออกไปมองโลกกว้างนอกหน้าต่างกันบ้างนะคะ ธรรมชาติคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะสอนให้เราเข้าใจความหมายของคำว่า จากลา ได้อย่างงดงามที่สุด ลองมองดูพระอาทิตย์ยามเว็นที่กำลังจะลับขอบฟ้าสิคะ เราเคยรู้สึกไหมว่า พระอาทิตย์กำลังจะตาย เปล่าเลย เรากลับมองว่าแสงสีส้มทองนั้น ช่างสวยงาม สงบและอบอุ่น เราเฝ้ามองมันด้วยความชื่นชม เพราะเรารู้ดีว่า การตกลงของดวงตะวันคือการพักผ่อน เพื่อไปส่องสว่างในอีกที่หนึ่ง และเพื่อรอเวลาที่จะกลับมาทอแสงใหม่อีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ชีวิตคนเราก็เปรียบเหมือนใบไม้บนต้นไม้ใหญ่ ในฤดูที่ต้องผลัดใบ ใบไม้สีเหลืองกรอบค่อยๆ ปลิดขั้วร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน ใบไม้เหล่านั้นไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟาย แต่มันกำลังร่ายรำไปตามสายลม กลับคืนสู่พื้นดินเพื่อกลายเป็นปุ๋ย เป็นอาหาร หล่อเลี้ยงให้รากแข็งแรง ส่งพลังไปสู่ยอดอ่อนที่จะผลิบานใหม่ในฤดูถัดไป การจากไปของเราก็เช่นกัน มันไม่ใช่การสูญหาย แต่มันคือการส่งไม้ต่อ คือการกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา ลองจินตนาการถึงแม่น้ำสายยาวที่ไหลคดเคี้ยวผ่านป่าเขา ผ่านเมือง ผ่านผู้คน สุดท้ายเมื่อสายน้ำเดินทางไปถึงมหาสมุทร น้ำในแม่น้ำไม่ได้หายไปไหน แต่มันแค่เปลี่ยนสถานะจากแม่น้ำเล็กๆ ไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล มันกลับไปสู่บ้านที่แท้จริงของน้ำ การที่เราเข้าใจกฎธรรมชาติข้อนี้ จะช่วยให้ใจเราคลายความยึดมั่นถือมั่นลง เราไม่ได้กำลังจะดับสูญ แต่เรากำลังจะเปลี่ยนผ่าน เหมือนหนอนแก้วที่นอนหลับในดักแด้ เพื่อรอวันกางปีกเป็นผีเสื้อที่สวยงาม การมองความตายด้วยสายตาแห่งธรรมชาติ จะเปลี่ยนความรู้สึกหดหู่ ให้กลายเป็นความเคารพในกฎเกณฑ์ของโลก และเมื่อนั้นใจเราจะนิ่งสงบเหมือนผิวน้ำที่ไร้คลื่นลม พร้อมที่จะโอบรับทุกการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเยือน
มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าคิดมากเลยค่ะ ว่าบ่อยครั้งที่เราไม่ได้กลัวความตายหรอก แต่เรากลัวว่าเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตต่างหาก ลองถามใจตัวเองดูสิคะ ว่าถ้าวันนี้เราได้ทำทุกอย่างที่อยากทำครบถ้วนแล้ว ได้กินของอร่อย ได้ไปเที่ยวที่ชอบ ได้บอกรักคนที่เรารัก เราจะยังกลัวการเดินทางไกลครั้งนี้มากเท่าเดิมไหม ความกลัวตายมักจะเป็นเงาสะท้อนของความเสียดาย เสียดายที่มัวแต่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว เสียดายที่มัวแต่โกรธกันจนลืมคืนดี เสียดายความฝันที่พับเก็บไว้ในลิ้นชัก เพราะมัวแต่แคร์สายตาคนอื่น ความกลัวเหล่านี้แหละค่ะ ที่คอยหลอกหลอนเรา ยิ่งเรามีความเสียดายมากเท่าไหร่ เงาแห่งความกลัวก็ยิ่งใหญ่โตขึ้นเท่านั้น ดังนั้น วิธีรับมือที่ทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนความกลัวตายให้เป็นเชื้อเพลิงในการมีชีวิตอยู่ ใช้วันนี้ให้เหมือนเป็นวันสุดท้าย ไม่ใช่ให้ใช้อย่างหวาดระแวง แต่ให้ใช้อย่างคุ้มค่าและปราณีตที่สุด ถ้าอยากกอดลูก ให้กอดเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าอยากกินขนมหวาน ก็กินเลย อย่ามัวแต่กลัวอ้วน ถ้ามีเสื้อผ้าสวยๆที่เก็บไว้ใส่ออกงาน ก็หยิบมาใส่เดินเล่นที่บ้านซะ ความตายเปรียบเสมือนเส้นตาย หรือ deadline ที่ทำให้เวลามีค่า ลองนึกดูสิคะว่า ถ้าทองคำมีเกลื่อนกลาดเหมือนก้อนหิน มันก็คงไม่มีราคา ชีวิตเรามีค่ามหาศาล ก็เพราะมันมีเวลาจำกัดนี่แหละ การตระหนักรู้ถึงวาระสุดท้าย ไม่ได้ทำเพื่อให้เราห่อเหี่ยว แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ ตื่นขึ้นมามองเห็นความสวยงามของดอกไม้ริมทาง ตื่นขึ้นมาฟังเสียงหัวเราะของคนข้างๆ อย่างตั้งใจ และตื่นขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ให้แก่กัน การใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่ตื่นรู้แบบนี้ จะทำให้บัญชีความเสียดายของเราลดลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่รถไฟขบวนสุดท้ายมาเทียบชานชาลา เราจะก้าวขึ้นรถไฟขบวนนั้นได้อย่างสง่าผ่าเผย พร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก แล้วบอกกับตัวเองได้เต็มเสียงว่า ช่างเป็นการเดินทางที่สนุกและคุ้มค่าเหลือเกิน
เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มักฉุดรั้งใจเราไว้ให้หนักอึ้ง คือห่วงและปมที่ยังแก้ไม่ออก เปรียบเหมือนคนที่กำลังจะออกเดินทางไกล แต่กระเป๋าเดินทางเต็มไปด้วยก้อนหินแห่งความกังวล ก้อนหินแห่งความโกรธแค้น หรือก้อนหินแห่งความรู้สึกผิด แบกไว้แบบนี้ เดินไปทางไหนก็เหนื่อย เดินไปทางไหนก็ไม่เป็นสุข การสะสางทางใจ หรือการเคลียร์พื้นที่ในหัวใจให้โล่งโปร่ง จึงเป็นกระบวนการที่สำคัญมาก เหมือนการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก่อนส่งมอบให้เจ้าของใหม่ วิธีการที่ง่ายและได้ผลดีที่สุด คือการใช้กุญแจสี่ดอกไขปลดล็อกหัวใจ กุญแจดอกที่หนึ่งคือคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณร่างกายที่พาเรามาถึงวันนี้ ขอบคุณคนรอบข้างที่ดูแลกัน กุญแจดอกที่สองคือขอโทษ ขอโทษในสิ่งที่เราเคยล่วงเกิน ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ การเอ่ยคำขอโทษไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะเหนือทิฏฐิมานะของตัวเอง กุญแจดอกที่สามคืออโหสิกรรม หรือการให้อภัย ใครที่เคยทำร้ายเรา ใครที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ปล่อยโซ่ที่ล่ามเรากับเขาออกจากกัน การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อเขา แต่ทำเพื่อให้ใจเราเป็นอิสระจากไฟแห่งความโกรธ และกุญแจดอกสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือคำว่า ฉันรักเธอ บอกรักคนที่เราห่วงใย บอกรักตัวเอง อย่าเก็บคำนี้ไว้จนวินาทีสุดท้าย เพราะเราอาจไม่มีแรงพูด ลองเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ป่วยหนัก ไม่ต้องรอวาระสุดท้าย การได้พูดคุย ปรับความเข้าใจ หรือสั่งเสียทางความรู้สึก จะทำให้ห่วงกลายเป็นความทรงจำที่เบาสบาย เมื่อใจเราไร้สิ่งค้างคา มันจะเบาหวิวเหมือนลูกโป่งสวรรค์ที่พร้อมจะลอยขึ้นสู่ฟ้าอย่างอิสระ การเตรียมใจให้พร้อมแบบนี้ คือความไม่ประมาท และคือความเมตตาที่เรามอบให้กับดวงจิตของตัวเองอย่างแท้จริง
เมื่อใจเราเริ่มเบาลงจากการปลดล็อกความรู้สึกแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ความกลัวจางหายไปได้อย่างเป็นรูปธรรม คือการเตรียมเสบียงให้พร้อมสำหรับการเดินทาง ไม่ใช่ข้าวปลาอาหาร แต่เป็นเสบียงบุญและหลักประกันทางใจ ที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัย ไม่ว่าปลายทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
สำหรับชาวพุทธ เราอาจมองว่าเป็นเรื่องของการสะสมบุญกุศล การทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนเงินตราต่างประเทศ ที่เราแลกเตรียมไว้ใช้ในดินแดนใหม่ ยิ่งเรามีเสบียงแห่งความดีมากเท่าไหร่ ความมั่นใจในการเดินทางก็ยิ่งมากเท่านั้น แต่สำหรับท่านที่มีความเชื่ออื่น ๆ หรือไม่ได้ยึดติดกับศาสนา เสบียงทางใจอาจหมายถึง ความภาคภูมิใจในความดีที่เราได้ทำไว้ การรู้ว่าเราไม่เคยเอาเปรียบใคร เราช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ความรู้สึกนี้แหละ คือเกราะป้องกันภัยชั้นดี ที่จะทำให้จิตสุดท้ายของเราผ่องใส นอกจากเสบียงทางใจแล้ว การเตรียมเสบียงทางโลกให้เรียบร้อย ก็ช่วยลดความห่วงกังวลได้มหาศาล การทำพินัยกรรม การจัดการทรัพย์สิน หรือแม้แต่การทำสมุดเบาใจ หรือ living will ที่ระบุความต้องการของเราเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลในช่วงสุดท้าย ว่าเราต้องการให้หมอช่วยแค่ไหน อยากให้ปั๊มหัวใจไหม หรืออยากให้ดูแลแบบประคับประคองที่บ้าน การเขียนสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ชัดเจน ไม่ใช่การแช่งตัวเอง แต่คือการแสดงความรักครั้งสุดท้ายต่อลูกหลาน เพื่อที่พวกเขาจะได้รับรู้เจตนารมณ์ของเราจริงๆ ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน หรือแบกความรู้สึกผิดในการตัดสินใจแทนเรา ลองคิดดูสิคะ ว่าถ้าเราจัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสรรพ ทั้งใจที่สะอาดบริสุทธิ์ และภาระทางโลกที่จัดการเรียบร้อย ความกลัวที่จะต้องจากไปจะลดน้อยลงแค่ไหน เราจะรู้สึกเหมือนคนที่แพ็คกระเป๋าเสร็จแล้ว นั่งจิบชารอรถมารับด้วยใจที่สบาย ไม่มีความลนลานหรือกระวนกระวายเหลืออยู่เลย การเตรียมพร้อมอย่างมีสตินี่แหละ คือยาคลายกังวลขนานเอกที่ได้ผลชะงัดที่สุด
อีกหนึ่งความกลัวที่มักเกาะกินใจผู้ใหญ่หลายท่าน คือความกลัวว่า เมื่อฉันไม่อยู่แล้ว ฉันจะถูกลืม กลัวว่าเรื่องราวของเรา ความรักของเราจะเลือนหายไปกับกาลเวลา แต่ความจริงก็คือ คนเราไม่ได้ตายไปกับโลกนี้จริงๆหรอก ตราบใดที่ยังมีคนระลึกถึง สิ่งที่จะทำให้เราเป็นอมตะอยู่ในหัวใจของคนที่เรารัก คือมรดกแห่งความทรงจำที่เราสร้างร่วมกันในวันนี้ แทนที่จะกังวลเรื่องอนาคต ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่การสร้างช่วงเวลาคุณภาพในปัจจุบันดูสิคะ รอยยิ้มที่คุณมอบให้หลานในวันที่เขาล้ม คำปลอบโยนที่คุณให้ลูกในวันที่เขาท้อ หรือแม้แต่อาหารรสมือแม่ที่คุณตั้งใจทำ สิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่คุณกำลังหว่านลงไปในใจของพวกเขา และวันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ชีวิตพวกเขา แม้ในวันที่ตัวคุณไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ลองชวนหลูนหลานมานั่งดูรูปเก่าๆ เล่าเรื่องราวตลกๆ หรือเรื่องน่าประทับใจในอดีต บันทึกเสียงหรือเขียนจดหมายเก็บไว้ให้พวกเขาอ่านในวันที่คุณไม่อยู่ บอกเล่าถึงความภาคภูมิใจที่คุณมีต่อตัวเขา การทำแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวตนของคุณได้ถูกถ่ายทอดและส่งต่อแล้ว คุณไม่ได้หายไปไหน แต่คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหนังมังสา เป็นส่วนหนึ่งของความคิดและจิตวิญญาณของพวกเขา เมื่อเรามั่นใจว่าสายใยรักที่เราถักทอนนั้นเหนียวแน่นพอ ความกลัวที่จะถูกลืมจะจางหายไป เราจะจากไปอย่างหมดห่วง เพราะเรารู้ดีว่าเราได้ทิ้งร่องรอยที่งดงามไว้บนโลกใบนี้แล้ว และความรักนั้นจะยังคงทำหน้าที่โอบกอดพวกเขาแทนเราตลอดไป นี่คือการเปลี่ยนความกังวลให้เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
ทีนี้เรามาลองฝึกวางใจกันดูบ้าง การซ้อมรับมือกับความตายไม่จำเป็นต้องไปนอนในโลงศพเสมอไป แต่เราสามารถฝึกได้ในทุกๆคืนก่อนเข้านอน มีคำเปรียบเปรยที่ลึกซึ้งว่า การนอนหลับคือการซ้อมตายเล็กๆ little death ลองสังเกตดูสิคะ ทุกคืนที่เราหัวถึงหมอน เราต้องวางทุกอย่างลง วางภาระงาน วางความกังวล วางยศถาบรรดาศักดิ์ แม้แต่ร่างกายของเรา เราก็ต้องปล่อยวางการควบคุม ปล่อยให้มันพักผ่อน ลองใช้เวลาช่วงก่อนนอน ฝึกซ้อมการปล่อยวางอย่างมีสติ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้จบลงแล้ว ภารกิจของฉันเสร็จสิ้นแล้ว ฉันขอคืนทุกอย่างกลับแก่โลก และขอพักผ่อนดวงจิตนี้ให้สงบ การฝึกปล่อยวางทีละน้อยในทุกๆคืน จะทำให้จิตใจเราคุ้นชินกับการไม่ยึดติด เมื่อถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางครั้งใหญ่จริงๆ จิตที่เคยฝึกมาดีแล้ว จะไม่ตื่นตระหนก แต่จะรู้จังหวะในการปล่อยมืออย่างนุ่มนวล นอกจากนี้ลองฝึกตายก่อนตายในชีวิตประจำดูบ้าง ฝึกตายจากตัวกูของกู ฝึกวางทิฏฐิมานะ วางความอยากได้อยากมี ยอมให้คนอื่นถูกบ้าง ยอมเสียสละบ้าง เมื่อเราลดความยึดถือในตัวตนลง ความกลัวที่จะสูญเสียตัวตนก็จะลดลงตามไปด้วย เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่า จริงๆ แล้วไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกอย่างเป็นเพียงของยืมใช้ชั่วคราว การฝึกใจให้เบาบางแบบนี้ จะทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความโปร่งโล่งสบาย และเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง เราก็จะยิ้มรับมันได้เหมือนเพื่อนเก่าที่แวะมาเยี่ยมเยียน ไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวอีกต่อไป เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของการพูดคุยกันแล้วนะคะ อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความหวาดกลัวได้อย่างมหัศจรรย์ ก็คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ หรือ here and now นั่นเอง ธรรมชาติของจิตใจเรามักซุกซนเหมือนลิง เดี๋ยวก็กระโดดไปอดีต เดี๋ยวก็กระโจนไปอนาคต ความกลัวตายส่วนใหญ่เกิดจากการที่จิตเรากระโจนไปข้างหน้า ไปปรุงแต่งภาพเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเป็นยังไงนะ ถ้าฉันเจ็บ จะเป็นยังไงนะ ถ้าลูกหลานอยู่ไม่ได้ คำถามเหล่านี้คือภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองทั้งสิ้น ลองดึงเจ้าลิงจอมซนตัวนี้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจตรงปลายจมูกดูสิคะ หายใจเข้า รู้สึกเย็นสบาย หายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย วินาทีนี้ เดี๋ยวนี้เรายังมีชีวิตอยู่ไหม เรายังปลอดภัยดีอยู่ไหม ใช่ค่ะ ความจริงแท้ที่สุดคือ ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ แล้วตราบใดที่ลมหายใจยังเข้าออก ก็แปลว่าความตายยังมาไม่ถึง แล้วเราจะไปนั่งกังวลล่วงหน้า ให้ใจขุ่นมัวทำไม การฝึกสติอยู่กับปัจจุบันจะช่วยตัดวงจรความฟุ้งซ่านทำให้เราเห็นความจริงทีละขณะขณะ ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังนั่งดื่มชา ตอนนี้ฉันกำลังฟังเสียงนก เมื่อจิตจดจ่ออยู่กับความสุขเล็กๆ ตรงหน้า ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็จะไม่มีที่ยืน ลองทำดูนะคะ เมื่อไหร่ที่เริ่มใจสั่น เริ่มคิดวนเวียน ให้สูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า กลับมานะ กลับมาอยู่ตรงนี้ ความสุขอยู่ตรงนี้ นี่คือคาถาวิเศษที่จะช่วยดึงสติเรากลับมาจากปากเหวแห่งความกังวล
เมื่อใจเรานิ่งพอ เราลองมาปรับมุมมองต่อวาระสุดท้ายกันใหม่ดีไหมคะ แทนที่จะมองว่าความตายคือจุดจบ หรือการดับสูญที่น่าเศร้า ลองมองว่ามันคือการเดินทางกลับบ้าน Homecoming ลองนึกภาพนักเดินทางที่รอนแรมไกลบ้านมานานหลายสิบปี ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านทุกข์ แบกสัมภาระพรุงพรัง ร่างกายเหนื่อยล้าเต็มที การได้วางสัมภาระลง ได้ถอดรองเท้าที่กัดเท้ามานาน แล้วล้มตัวลงบนเตียงนุ่มๆ ในบ้านที่แสนอบอุ่น มันคือความสุขที่สุดยอดขนาดไหนคะ ความตายในมุมมองนี้จึงไม่ใช่การพรากจาก แต่คือการพักผ่อนที่แท้จริง หลังจากที่เราได้ทำหน้าที่มนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว ร่างกายนี้เปรียบเหมือนเสื้อคลุมที่เราสวมใส่มานาน วันหนึ่งมันก็เก่า ขาดวิ่น ใช้งานไม่ได้แล้ว การถอดเสื้อคลุมเก่าๆทิ้งไป เพื่อให้ดวงจิตได้เป็นอิสระ เบาสบาย จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าน่าเศร้า
บางท่านอาจเปรียบความตายเหมือนการตื่นจากฝัน ชีวิตบนโลกนี้อาจเป็นเพียงความฝันฉากหนึ่ง มีทั้งฝันดีและฝันร้าย แต่เมื่อเราตื่นขึ้น เราก็จะพบกับความจริงที่กว้างใหญ่กว่า สงบกว่า การปรับทัศนคติให้มองความตายเป็นมิตร เป็นผู้ปลดปล่อย หรือเป็นประตูสู่อิสรภาพ จะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกต่อต้าน ให้กลายเป็นการน้อมรับด้วยความเข้าใจ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะสามารถหลับตาลงได้อย่างมีรอยยิ้ม เหมือนคนงานที่ทำงานเสร็จแล้ว และพร้อมที่จะพักผ่อนอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ อยากฝากกำลังใจก้อนโตๆไว้ให้ทุกท่านนะคะ ชีวิตคนเราเหมือนเทียนไขที่ถูกจุดขึ้นมา เปลวเทียนย่อมสั้นลงทุกขณะก็จริง แต่ในขณะที่มันละลาย มันก็ได้ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่คนรอบข้าง หน้าที่ของเทียนไม่ใช่การกังวลว่าเมื่อไหร่ไฟจะดับ แต่คือการส่องแสงให้สว่างไสวที่สุดในขณะที่ยังมีไฟอยู่ ความตายไม่ใช่สิ่งที่พรากความหมายของชีวิตไป แต่มันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เพราะเรารู้ว่าเวลาเรามีจำกัด เราจึงรักกันมากขึ้น เราจึงกอดกันแน่นขึ้น และเราจึงให้อภัยกันง่ายขึ้น จงใช้ความกลัวที่มีเปลี่ยนให้เป็นพลังแห่งความรัก ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้เป็นกำไร ตักตวงความสุขใส่กระเป๋าใจให้เต็มที่ และแบ่งปันความสุขนั้นให้คนรอบข้าง วันนี้ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้ว ยังมองเห็นแสงตะวัน ยังได้ยินเสียงนกร้อง ยังมีแรงขยับแขนขา นั่นคือของขวัญที่วิเศษที่สุดแล้ว ขอบคุณลมหายใจนี้ แล้วออกไปใช้ชีวิตให้งดงาม ให้สมกับที่ได้เกิดมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบในจิตใจ พร้อมที่จะใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างเบิกบาน และพร้อมที่จะวางลงอย่างเบาใจเมื่อถึงเวลา แล้วพบกันใหม่ในวันที่ใจยิ้มได้นะคะ สวัสดีค่ะ